ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
แม่คะ ดูอะไรอยู่คะ วันนี้ทานอะไรได้เยอะหรือเปล่า แม่อยากทานอะไรแม่บอกช่อนะ
อ้าวคุณหมอ หนูนึกว่ากลับไปแล้วซะอีก
พอดีมีเคสพิเศษนะจ๊ะ วันนี้แม่ทานข้าวได้เยอะไหม
ก็ทานได้นิดหน่อยค่ะ ต้องป้อนถึงจะยอมทาน
หมอต้องรบกวนใจด้วยนะ
คุณหมอไม่ต้องห่วงค่ะ หนูจะดูแลคุณป้าเอง
ไปเตรียมยามาเลยจ้ะ
ค่ะคุณหมอ
แม่คะ เดี๋ยวแม่ทานยานะคะแล้วก็นอน เนอะจะได้ไม่ต้องดึก สวัสดีค่ะเดี๋ยวหมอขอตรวจหน่อยนะคะ ไม่มีไข้เลยนะคะ หายใจลึกๆนะคะ
ยังเจ็บอยู่นะครับ
เดี๋ยวหมอเพิ่มยาให้นะคะ อย่าลืมเพิ่มยาให้คนไข้ด้วย จดไปเลย
คุณหมอครับ ผม จำคุณหมอได้
หมอก็จำคุณได้ค่ะ เราเคยเจอกันที่งานเลี้ยงของกองทัพไงคะ
คุณหมอ
ช่อฟ้าค่ะ
ผู้พันฟื้นตัวเร็วมากเลยนะคะ ถ้าเป็นคนอื่นคงต้องนอนห้อง ICU อีกหลายวัน
แต่แผลภายในก็ยังไม่หายนะอ๋อแล้วก็อย่าลืมแจ้งทางบ้านผู้พันด้วยเรื่องห้องพัก
ค่ะคุณหมอ
หมอเจต
อ้าวช่อ
จะรีบไปไหนล่ะคะ
ไปประชุมข้างนอกนะจ๊ะ มีโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาเชิญไปเป็นที่ปรึกษา
แล้วตอนบ่ายล่ะคะจะกลับมาประชุมเรื่องแพทย์อาสาทันไหม
เออ คงไม่ทันนะจ๊ะ ยังไงฝากช่อด้วยแล้วกันนะ
ค่ะ
ผมไปนะครับ
คุณหมอเจษฎา ไปประจำโรงพยาบาลเอกชนด้วย แล้วคุณหมอไม่ไปเหรอคะ
ถ้าไปกันหมด ก็ไม่มีหมออยู่ที่นี่นะสิ
นักเรียน เดี๋ยวเราจะเข้าบทเรียนการต่อสู้ป้องกันตัวยุทธแบบยุทธวิธี การต่อสู้ป้องกันตัวมันมีอยู่หลายแบบ แต่ที่สำคัญคือความเข้มแข็ง เราต้องเร็วและแข็งแกร่ง เราถึงจะล้มคู่ต่อสู้ได้ การต่อสู้ด้วยอาวุธเราต้องมีความพร้อม สายตาเราต้องมองไปที่คู่ต่อสู้ แค่เราเอี้ยวตัวหลบเราก็สามารถให้คู่ต่อสู้ล้มลงไปได้แล้ว
ยอมหรือยัง ยอมหรอกเว้ย โกงนี่หว่า ช่วยไม่ได้ ของจริงโกงยิ่งกว่านี้อีกเว้ย
เอา เลิกเล่นกันได้แล้ว ผู้พันไม่อยู่ในเล่นกันจังเลยนะ
ใกล้บุญธรรมสิครับ มันเล่นนอกการฝึก
ผู้พันบอกว่าให้พวกเราเนี่ย ฝึกให้จริงจังมากกว่านี้
ครับ แล้ว เมื่อไหร่เราจะได้ไปฟัดกับพวกมันอีกล่ะครับ
คงไม่นาน
แล้วเมื่อไหร่ผู้พันจะกลับมาล่ะครับ ไม่ได้ฝึกกับผู้พันแล้วเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป
ผู้การบอกว่าพี่นาวินอาการดีขึ้นมากแล้ว แต่ระหว่างเนี้ย ถ้ายังไม่มีคำสั่งให้ทุกคนฝึกกันทุกวัน วันนี้จะเริ่มหลักสูตรให้หนักกว่าเดิม2 เท่า
วันนี้เลยเหรอครับ
ใช่ มีอะไรหรือเปล่าบุญธรรม
ไม่มีปัญหาครับพร้อมปฏิบัติครับ
ชอบไปทำงานก่อนนะคะคุณย่า
อ้าวทานกาแฟก่อนไหมลูกเดี๋ยวย่าไปชงให้
ไม่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวไม่ทัน
ทำไมหมู่นี้ไปแต่เช้าทุกวันเลยล่ะลูก
ก็ที่โรงพยาบาลมีคนไข้เยอะนี่คะชอบไปก่อนนะคะ
อุตส่าห์ทาขนมปังทานนมไว้ให้อ่ะ
เป็นไง ฮะ อยู่ดีก็ไปเล่นระเบิดนะเพื่อน
หูไวตาไวจริงนะสารวัตร
เอาเป็นรองผู้กำกับแล้วไม่หูไวตาไวได้ไงล่ะ แต่รู้หรือเปล่า นายไปถล่มตัดหน้าผมนะเนี่ย
เรื่องนี้ก็ช่วยไม่ได้นะเว้ย
แต่เห็นว่าผู้การของผมท่านไปคุยกับผู้การของคุณ หาทางไปเล่นงานพวกมันด้วยกันแล้วนะ นี่ จะลุกไปไหน จะไปไหน
ก็ หมอเขาบอกว่าให้ลองขยับลุกเดินบ้างสิ
นายรอดมาได้ยังไงเนี่ยหนังเหนียวจริงๆ
พวกมันไม่ธรรมดา
ใจเย็นๆ นอนพักให้หายดีก่อนเถอะ หมอที่นี่เก่ง สวยด้วย
ผู้พันนาวินนี่แข็งแรงมากเลยนะคะ โห ลงมาเดินปลอแล้ว
คนพวกเนี้ยเขาแข็งแรงทรหดมากกว่าคนธรรมดาทั่วไป เพราะว่าเขาถูกฝึกมาอย่างดีครับ
ทำเป็นเก่ง ถ้าอวัยวะภายในบอบช้ำขึ้นมาอีกครั้งเนี่ย จะว่ายังไงครับ
คงไม่หรอกค่ะ พี่ช่อลงเคสนี้เอง มีแต่จะหายวันหายคืน
อย่างนั้นเลยเหรอบุตร
ไม่รอกันเลยนะ
มาพอดีเลยหมอเจ้าของคนไข้
มีอะไรเหรอคะ
คนไข้ของช่อน่ะสิ ลงมาเดินคุยกับเพื่อนได้แล้วนะ นั่นไง
นี่ ลงมาเดินข้างล่างเลยเหรอ
หายเร็วๆอย่างนี้ก็ดีเนาะ พรุ่งนี้ส่งกลับบ้านได้แล้วมั้ง จะได้เอาเตียงคนอื่นเขา
ยังไม่ได้หรอกค่ะ ช่อขอเวลาดูอาการอีกหน่อยตอนนี้ปอดยังทำงานไม่เต็มที่ ถ้าเกิดไม่ติดเชื้อนี่มันก็ดีไป แต่มาเดินเยอะๆแบบนี้มันก็ไม่ดีอ่ะ
<coughs> ช่อ เย็นนี้ว่างไหม ไปทานข้าวกันนะ
ชวนบุตรกับพิธานไปด้วยสิคะ
คือวันนี้ผมกับบุตรจะไปซื้อของกันนะครับ เชิญผู้พี่ตามสบายเลยนะครับ
งั้นเราไปกันสองคนนะ
อืม ค่ะ
พวกมันลือกันว่ามีคนรอดตาย แล้วมีพวกชาวบ้านพาไปส่งไว้กับหมออาสา
ก็ไปสืบมา อยากจะรู้ว่ามันเป็นใคร
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ